พี่ท็อปวันหมุนกล้องให้หน่อยดิ
อะไรนะพี่
นั่งตรงนี้ให้หน่อยดิ
เก็บอะไรนะ
กล้องกล้องกล้องเดี๋ยวให้เบียร์ขวดหนึ่ง
อุ้ย
หมุนกล้องหมุนกล้อง
เปลี่ยนเป็นน้ำโค้กได้ไหม
เออได้ได้ได้นะอันเนี้ยถ่าย
กล้องอยู่ไหน
ถ่ายสดเนี้ยเนี่ยนะเออ
อ๋อ
ถ่ายทอดสดให้หน่อย อะไรจิ้มพี่บอย <laughs> มันต้องเต็มข้อแล้ว ฮะ ไม่ไม่เหลือแล้วพอดีแล้ว ทำไมอ่ะ
ไม่ ตอนนี้เหลือพี่ตีโก้ ปากก๊อกยักษ์
ไม่ผมไปเอาเอานั้นมาสองคนนั้นนะ
อ๋อ
ทีมดำ
ทีมดำมาสองคนแล้วใช่ป่ะ
เออ
ไม่ถ้ามันไม่ไม่มันในนี้จะได้เกลี่ยกันเลยไง
ฮะ
เกลี่ยไปอยู่ทีมอื่นที่คุกเนี้ย
ไม่เอา อย่างนี้แหละดีแล้ว
เค
ไม่อยากอยู่กับทีมม่วงจากติดปลายนวม
ไม่ทีมม่วงก็ไม่ได้ว่าจะเอาพี่ตีไปอยู่หรอก
ว้าย <laughs> ตายตายตาย
ว่าจะเอาว่าจะเอาปากก๊อกกับยักษ์ไปไง
อ๋อเหรอ แล้วจะเอาใครมาเอาเอาใครมา
ฮะ ไม่ไม่เอาไปคือสลับกันลงไง
อ๋อ อายะมันอยากได้เล่นเยอะๆ
เจอกับทีมเขียว
นี่ไงทีมเขียวนั่นไง ทีมเขียวเตะไว้ไง
ชิงหนีชิงหนีแล้ว
เอามาสร้างทีมแดงใหม่ละ
ทีมแดงไม่มีมาเลยวะเนี่ย
ล้มมาแล้ว
แว่นไม่มาเหรอ
ทำไมหลังหลุดอย่างนั้นทีมสีม่วง
ยังไม่เข้าใจกัน
กล้องหายแล้วกล้องหายแล้ว
รู้แล้วพี่
เออไปนู่นละเจ้าของกล้องมาละ วันนั้นเจ็บไม่เตะไม่ได้เลยเหรอ
แต่สองแมตช์ไม่ไหวแล้วพี่
อะไร
ตอนนี้ก็ยังไม่หาย
อ่า เฮ้ยเมกสวยว่ะ สั่งแล้ว นัดน่าเลิกสั่งน้ำยัง โว้ เฮ็ดเดียวเฮ็ดเดียว ไอ้มิกท้อเลยเว้ย ฮะ
แมนเขา
เขาไปอยู่กับเจ๊ใหม่แล้วอยู่แก๊งตีแบดแล้ว เออ เอามิสเตอร์กัปตันมิสเตอร์กัปตันมองมองกัปตันมองแล้วเออ เอาพี่บอยลุยนัดไปไงอเมกอเมกเอ้ยสวย ยังยังยังคนละฝั่ง นี่ไงนี่ไงแล้วก็ นี่ สี่คนแล้วก็นุ่นอีกสองคน
เราเดินเข้าฝั่งนี้เลยนะ
อ่า
เดี๋ยวให้นั่นเป็นประตู
อ่าอ่า
เทคโอเวอร์ทีมแดงใช่ไหม
ไม่ได้เทคอ่ะ ต้องถามก่อนว่าทีมแดงเอาผมไหม
เฮ้ยเรามีเงิน
ต้องหานักเตะใหม่พี่ตี
เป็นไง
ตัวใหม่เลยคัดตัวใหม่
นดอนนดอน <laughs> ไปได้เว้ยไปได้เว้ยส่ง สวย ส่งดิเออเออเย็บหายแล้วสีเขียวมาว่ะมีคลิปด้วยมีคลิปด้วยนะเดี๋ยวตัดต่อให้ <laughs>
คลิปเลยกูเหรอ
ช้าเดียวตัดต่อให้นะ เออเพื่อนเรียนดีอ่ะโอ้ หลอกคนแก่แล้วเนี่ยระนาดเลยอ่ะ <laughs> โอ้นายนายเอ๋ไล่ตัวดีมาอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วไปเม็ดสองต้องมาแล้ว เอ้ยโกก็รู้อ่ะเอ้ย <laughs> หนึ่งเม็ด เราจะลงก่อนใช่ไหม สวยงาม เอ้ยถ้ากองหน้าคมได้หลายลูกแล้วนะเนี่ย
แม็กเมื่อกี้ทำไมมึงไม่เหนียวอย่างนี้วะ
ตายเดียวตายเดียว ตายเดียวน้าเบนมา ไป